สวัสดีครับ อ๋อวันนี้จะพามาดูกรรไกรสามเมตรครึ่งนะครับ รุ่นใหม่ที่เราทำให้มันประกอบง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เบา ก็จาก feedback ลูกค้านะครับบ่นว่าหนักนะครับ แล้วก็ประกอบยากสำหรับผู้หญิงนะครับ บางคน ก็เลยออกแบบใหม่ให้นะครับอ่าลองดูกัน ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับที่จะเป็นสองท่อนต่อ นะครับ มันก็จะประกอบยากเพราะว่ามันต้องถอดทั้งหมดนะครับ แล้วมาต่อกันสองแส้ แล้วก็เอ่อน้ำหนักก็จะเยอะกว่านะครับอ่าเดี๋ยวลองลองชั่งน้ำหนักให้ดู ตัวเดิมนะครับ มันก็จะอยู่ที่ สองโลนิดๆครับหนึ่งขีดอ่าสองโลหนึ่งขีดนะครับอ่าคราวนี้มาดูตัวรุ่นใหม่ของเรานะครับอ่ามันจะเป็นคือมันจะเป็นท่อนเดียวเลยนะ มันจะคล้ายๆกรรไกรสไลด์ของโรงงานนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ ไม่เหมือนนะครับ ก็คือเราพยายามออกแบบให้แข็งแรงที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้แล้วก็ง่ายที่สุด
โลสี่
อ่าตัวนี้อยู่ที่โลสี่ขีดครับก็ไล่เบาไปเยอะนะครับ ลดน้ำหนักอ่าแต่เราพยายามจะให้มันแข็งแรงทนทานเหมือนเดิม อ่าโอเค เดี๋ยวคราวนี้เอานี้ไปไว้ก่อนเอ่อเรา ประกอบให้ดูครับว่ามันจะง่ายกว่าเดิมขนาดไหนอ่าเริ่มเลยครับ ก็เริ่มจากถอดน็อตตัวนี้นะครับ เป็นน็อตที่ไว้ล็อกแส้นะครับแส้เหล็กข้างใน อ่า แล้วเราก็ดึงน็อตตัวผู้ออก นะครับ คราวนี้เราก็ขันขันน็อตตัวนี้นะครับอ่าออกมาจากแส้ก่อนให้มันหลุดออกมาก่อนนะครับ คือตัวนี้มันจะมี สองแส้นะครับ อยู่ข้างในคือเป็นแส้ตัวสองเมตรกับตัวสามเมตรครึ่ง อ่าพอเราถอดตัวนี้ออกนะครับเราก็มาอ่ามาเลือกตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวที่ล็อกล็อกเอ่อขนาดความยาวของมันไว้ อ่าเราคลายน็อตปุ๊บแล้วเราก็สไลด์ออกไปครับ อ่าสไลด์ไปครับ จนเจอนะครับ จนเจอน็อตที่มันจะมีรูพอดีกันอ่าเขาจะทำรูไว้ให้นะครับ พอดีกันอ่าแบบนี้ อ่าแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับผม อ่านั่นแหละ อ่านี่ก็เป็นสามเมตรครึ่งแล้วนะนะครับ แต่คราวนี้เราก็ต้องมา มาใส่แส้ตัวใหม่นะครับ อ่าเขย่าเขย่าหน่อยนะครับให้แส้มันลงมา ลงไหม อ่า
จะล็อกแน่นนิดนึง
อ่าแส้ อ่าตั้งคือตั้งมันขึ้นนะครับ แล้วก็กระแทกแส้มันแล้วมันจะแส้ตัวที่สองมันจะไหลออกมา
เวลา
ไหลยัง
หาที่สูงลง
ไหลยังอ่ะ อ่าแต่คราวนี้เวลาเวลา
ประกอบ
เวลาประกอบอะพยายามคือเขาเรียกว่าอะไรให้หน้ามันเชิดเข้าไว้ครับให้ให้หัวเนี่ยมันเชิดเข้าไว้เพราะว่าเดี๋ยวแส้มันจะไหลกลับไปที่เดิมอีก อ่าตอนนี้ก็คือ มันจะเจอแส้เดี๋ยวเดี๋ยวออกแป๊บนึงได้ไหมให้เขาให้ลูกค้าดูก่อนว่าอ่าเนี่ยเนี่ยแส้ตัวนี้มันจะไหลออกมาประมาณนี้ครับแล้วเราก็หมุนหมุนน็อตตัวเนี้ยกลับเข้าไปเหมือนเดิม แต่คราวนี้หมุนไปสักเกลียวสองเกลียวก็พอนะครับแล้วก็มาใส่ด้ามก่อน อ่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใช้แรงบีบอ่า หมุนไปสักเกลียวสองเกลียวแค่มันพออยู่เออแล้วเราก็จะใส่น็อตตัวนี้ ง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเราหมุนไปเยอะเนี่ยเราจะใส่น็อตตัวนี้ยากนะครับ อ่าใช่แล้วก็ล็อก อ่าใส่ล็อกไว้ อ่าแบบนี้ อ่าคราวนี้อีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ มาตั้งตั้งปากกรรไกรนะครับ ก็คือขันน็อตด้ามตัวนี้ออก อ่าแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนเข้าหมุนออกเหมือนขันน็อตอ่ะ คือ เอ่อมันจะพอดีแค่ไหนก็คือเวลาเราล็อกปุ๊บเนี่ย อ่ะได้ใกล้ยังทำให้ลูกค้าดูก่อนว่าเนี่ยครับ อันนี้คือการเข้า safe นะ ถ้ามันพอดีเนี่ยเข้า safe ปุ๊บเนี่ย ปากมันจะต้อง สนิทกัน แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป๊ะเลยเดี๋ยวคลายออกหน่อยให้ลูกค้าดูว่าถ้ามันไม่สนิทเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะคลายออกสักสองสามเกลียวอ่ะก็คลายออกนะครับ อ่ะ safe safe ยังอ่ะ safe แล้วนะ อ่ะเนี่ยอ่ะ safe ยัง safe แล้ว เนี่ยครับ มันก็จะไม่สนิทแบบนี้ อันนี้คือมันยังไม่ได้รอบมันนะครับ ต้องต้องควงแล้วก็เข้า safe แล้วปากมันจะสนิทพอดีอ่ะเอาเอาตามที่ถูกต้อง อ่ะก็ควงนะช่างก็ควงไปครับ ควงเข้าอีกสองสามรอบเลยเนี่ย สนิทไหมอันนี้เข้า safe แล้วนะครับปากสนิทละ อ่ะโอเค อันนี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็เราก็ ขันน็อตอีกอีกทีหนึ่งเพื่อล็อกไม่ให้มัน เพื่อล็อกไม่ให้มันคลาย คลายเกลียวเดี๋ยวเดี๋ยวปากมันจะไม่สนิทอีก แต่จริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าถ้ามันคลายเราก็หมุนเข้าแค่นั้นเอง
ใช่แล้วมันทำต้องใส่
ไม่อ่าไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้อง
แล้วแต่
ไม่จำเป็นจะต้องขัน นะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้มันหมุนเลยก็ขันน็อตไว้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอ่ะคราวนี้เสร็จละเนี่ยเป็นตัว สามเมตรครึ่งละนะครับอ่ะลองไป test ให้ลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับ test ให้ดูว่าตัดแล้วเป็นไง บรรยากาศฝนตก ใช่ใช่ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ เปียกแฉะอับชื้น นี่ลอง อ่ะหันหน้าหันมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็ดูดูความสูง อ่ะประมาณนี้นะครับ ลองเหวี่ยงแบบเนี้ยโยกเนี้ยให้ลูกค้าดูข้างๆว่า อ่ามันมันอ่อนมันอะไรไหม อ่าไหนครับ แรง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 กว่านี้ เออโอเคอ่ะลองตัดเลย ขนาดสามเมตรครึ่งนะครับเบากว่าเดิมเยอะ อ่ะตัดจับ อ่าโอเค อันนี้กิ่ง อ่ากิ่งประมาณนี้นะครับ เอ่อกรรไกรประเภทนี้ตัดกิ่งไม่เกินนิ้วชี้นะครับ ถ้า อยากตัดกิ่งใหญ่นิ้วชี้เกินนิ้วชี้หน่อยๆอะไรเงี้ยถอดถอดตัวนี้ออกนะครับไม่งั้นมันจะค้ำนะครับ อ่า โอเคครับ ใช้ได้